What are you?
อย่างที่บอกเลยครับ Star Wars ภายใต้การกำกับดูแลของ Disney มันโคตรจะไร้จุดหมายอ่ะ บอกได้เลยว่ามีเสียมากกว่ามีดี Star Wars มันเป็นเหมือนหนังที่ปลุกความเบียวหรือความปัญญาอ่อนในตัวของผมครับทุกคน เป็นกันไหมที่บางทีเราอยากดันทำท่าบีบคอแบบดาร์ธเวเดอร์ขึ้นมา มาพูดตอนนี้มันก็ฟังดูปัญญาอ่อนนะเว้ย แต่ตอนนั้นผมคิดเป็นจริงเป็นจังเลยรู้ป่ะ และก็นั่นแหละครับ เป็นเสน่ห์ของ Star Wars ความเท่ฉากแอคชั่นมันๆ ผมไม่รู้ว่าใครกำกับคิวบู แต่ฉากฟัน lightsaber ของ EP 1-3 มันคือสุดยอดนะครับทุกคน แต่ตอนนี้มันไม่มีอะไรแบบนั้นแล้ว ตอนนี้เราได้ดูอะไรอ่ะ แฟน Star Wars อย่างเราก็ต้องมานั่งหงอยดูตัวเอกหญิง เรื่องนี้ก็หญิงนำเรื่องนั้นก็หญิงนำไอเรื่องล่าสุดยังจะหญิงนำอีกขนาดได้รีแจจองจาก Squid Game มาแล้วเนี่ย ไม่ใช่ว่าผมเหยียดหรือไม่ชอบตัวเอกหญิงนะครับทุกคน เพราะอย่างจินใน Rogue One ผมก็ชอบ เธอมี character แบบพอที่จะเป็นผู้นำนะ แต่เธอรู้ว่าเธอทำคนเดียวไม่ได้ ไม่เหมือนกับอย่างตัวหลังๆฮะที่ทำซะ perfect ทุกอย่างเลยสกายวอล์กเกอร์ wannabe พวกตัวเอกหญิงเนี่ยมันเก่งจนไม่รู้จะเก่งไปไหน โดยเฉพาะกับตัวละครผู้ชาย ทุกคนสังเกตกันไหมครับว่าหลังๆนี้ตัวละครชายที่อยู่ในเรื่องที่มีตัวเอกหญิงมันจะดูแบบโง่โง่โง่แปลกๆโง่บรมทำตัวเงอะๆงะๆอย่างในอาโซก้านี่ชัดเลยฮะเอสลาที่บทเท่ๆใน Star Wars Rebels กลายเป็นไอ้นี่อะไรนะ ขนาดยังไม่เข้าเรื่อง Acolyte นะยังขนาดนี้เลย แต่ไม่ต้องห่วงไปครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูผมดูเผื่อทุกคนมาแล้วด้วย3 EP และ EP ที่ 3 นี่ตัวดีเลย คุณจะเกลียดหรือคุณจะดูต่อตัดสินกันที่ EP 3 ที่เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง แล้ว Acolyte นี่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ซีรีส์เรื่องนี้ว่าด้วยเรื่องราวก่อนหนังใน episode 1สักพักใหญ่เลยครับ พักใหญ่นี่มันแบบเป็นร้อยปีเลยนะ อย่าหวังว่าจะได้เจออาจารย์โยดาไม่มี no cameo เขาก็จะเล่าให้ฟังตามสไตล์ Star Wars ครับว่าเจไดและพวก Galactic เนี่ยอยู่ด้วยกันมาอย่างผาสุกไม่มีสงครามมาอย่างยาวนาน แต่ทว่าก็มีคนแอบซุ่มฝึกพลังอยู่ แถมหนึ่งในนั้นยังเป็นนักฆ่าที่ยอมเสี่ยงเปิดเผยตัวตนออกมา เพื่อแก้แค้น ตัดภาพมาที่ฉากแรกอีนักฆ่าเนี่ยนะคะเดินดุ่มๆเข้าไปในบาร์แล้วพูดว่า เฮ้ย อินดาร่าใช่ปะ
ถ้าใช่แล้วจะทำไม
เออ มาต่อยกูปะมันไม่ได้พูดแบบนั้นหรอกนะฮะ แต่แบบท่ามันแบบโคตรโคตรตลกอะเอาซะท่าบีบคอของดาร์ธเวเดอร์ตกกระป๋องไปเลยอะโอเค สรุปมันก็ตีกันตามระเบียบฮะ แต่กลายเป็นว่าอินดาร่าตายว่ะ สภาเจไดก็วุ่นเลยฮะทีนี้มี Jedi Master ตาย พี่แกก็จัดการส่งพี่ลีแจจองไปหาเบาะแสจนเจอกับน้องโอชา แต่พี่ลีแจจองแกก็จำได้ครับว่า โอชาเนี่ยมันมีฝาแฝดนี่หว่า แต่ฝาแฝดน้องโอชาก็ตายไปนานแล้ว มันเลยกลายเป็นการสืบสวนแบบสออือบอสืบสืบแบบพอให้เราคิดค่าเวลาฮะว่าสรุปใครฆ่า แต่มันก็ดันเลือกเฉลยในตอนนั้นเลย แล้วก็ตามระเบียบครับ ตอนต่อมาเดินเรื่องได้ธรรมดาสุดๆ เพราะเรารู้ความลับแล้ว ยังไม่หลับนะเว้ยยังไม่หลับถึงจะน่าเบื่อกันเถอะ ตัวซีรีส์มันเหมือนจะอยากเล่าประเด็นแบบฝาแฝดตัวละครไม่ให้ไว้ใจน้องโอชาแบบเฮ้ยน้องแอบไปเปลี่ยนชุดมาฆ่าคนหรือเปล่าวะแต่ก็กลายเป็นว่าดันไม่อยากเล่นปมความขัดแย้งในกลุ่มซะงั้นเว้ย โอเคไม่ว่ากัน ไม่อยากเล่นก็ไม่ว่ากันงั้นมาดูที่ฉากต่อสู้ผมเห็นแล้วแบบ ปรบมือให้เลยปรบมือให้กับแนวคิดที่แหวกแนวอีกแล้วเห็นใช้ฟอร์สสู้กันแบบใน EP 789 แล้วยังไม่สะใจว่างั้นมาคราวนี้เล่นเป็นเจ้าวิทยายุทธกันเลยทีเดียว
独自在山坡，高处未算高。
แต่ใช้มวยจีนตบกันนี่มันควรจะมันได้มากกว่านี้ป่ะดาบอะพี่ดาบจะมีไว้ทำไมถ้าไม่ใช้ก็โยนไปให้หมาแทะเล่นนุ่น เห็นแล้วก็ได้แต่หวนนึกถึง3 episode แรกครับที่ถึงจะฟันกันทั้งวันแต่มันก็ไม่มีเบื่อเลย ไม่ต้องไปพูดถึงฉาก setting อารมณ์การตัดสินใจของตัวละครนะเพราะมัน พร้อมจะแกว่งได้ตลอดเวลาโดยเฉพาะกับน้องโอชาเนี่ยที่สับสนในตัวเองไม่รู้มันจะสับสนอะไรของมันก็ไม่รู้ ด่ามาก็เยอะแล้วฮะชมบ้างเดี๋ยวจะหาว่าลำเอียงเพราะข้อดีของมันก็มีอยู่ครับอย่างแรกเลยคือฉากแล้วก็งานอาร์ตทุกฉากในเรื่องเนี่ยทำออกมาได้แบบประณีตสุดๆโดยเฉพาะองค์ประกอบฉากตัวละครพวกที่ใส่ชุดยางอะไรพวกนี้นะทำออกมาได้โอเคเลยนะเราชอบเลยเพราะว่ามันไม่ต้องใช้ CG มันจะดูสมจริงมากกว่าไง ส่วนมุมกล้องที่ถ่ายทอดออกมาไม่ต้องไปพูดถึงมันนะเพราะมันธรรมดาสุดๆกลายเป็นว่างานอาร์ตที่ทำมาตายเพราะมุมกล้อง ส่วนต่อมาคือพี่ลีแจจองครับในบท Master Sol ผมเห็นความพยายามในการพูดภาษาอังกฤษของแกนะบอกเลยว่ายอมใจเลยครับพูดชัดทุกคำแถมพูดไม่เร็วด้วยตัวลีแจจองแกออกมาบอกเลยนะครับว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันทำแกปวดลิ้นไปเป็นวันเลยแต่ถึงจะเล่นดีครับแต่ถ้าบทมันไม่ส่งตัวละครนะมันก็ดูดาดๆไปโดยปริยาย ซึ่งในเรื่องนี้ถ้าคุณไม่ใช่เจไดผู้ชายที่เป็นเจได master นะเว้ย character ของคุณมันจะดูโง่ทันทีย้ำว่าโง่บรมทำตัวเงอะเงอะงะงะคิดอะไรก็ดูเป็นลูกไล่ของตัวละครหญิงไปซะหมด อ้าว ไอ้ตรงนี้มันข้อดีไม่ใช่ว่าไงวนกลับมาด่าได้ช่างมันนะฮะแต่เอาเถอะผมบอกไว้ตรงนี้เลยว่าตลอดช่วงชีวิตที่ผ่านมาของผมไม่เคยมีตอนไหนของซีรีส์เรื่องไหนที่น่าเบื่อเท่า EP 3 ของ Acolyte เลยสมสาบานได้ยกนิ้วเลย เปิดมาตอนที่3ครับเขาจะให้เราดู2พี่น้องฝาแฝดเมกับโอชา เมจะมาแนวตึงเว้ยส่วนโอชาจะเป็นแบบแนวสับสนกับชีวิตคิดนู่นคิดนี่ตลอดพวกเธออาศัยอยู่ในภาคีแม่มดครับนั่นก็หมายความว่าที่นี่มีแต่ผู้หญิงมันเลยเป็นคำถามที่ว่าเธอสองคนเกิดมายังไงแต่ก็ช่างเถอะครับเพราะอยู่มาวันหนึ่งกลุ่มเจไดนำโดยอินดาราและพี่ลีแจจองมาสเตอร์โซนั่นแหละฮะก็โผล่มามันในสหพันธรัฐมันมีกฎที่ว่าห้ามฝึกเด็กอยู่ครับกลายเป็นว่าเรียบร้อยครับเมกับโอชาก็ต้องเข้าบททดสอบเพื่อเป็นพาดาวัน แต่ทั้งหมดทั้งมวลโอชาอยากเป็นเจไดครับซึ่งมันก็ต้องจากบ้านไปตามระเบียบแต่อีเมนี่ไม่ยอมครับขังโอชาไว้พร้อมกับเผาบ้านอีกโอชาหนีรอดออกมาได้ภาคีแม่มดตายแบบงงๆเมหายตัวไป ฟังถึงตอนนี้ทุกคนคงจะไม่รู้สึกอะไรนะ แต่ผมบอกได้เลยว่ากอเมมันจะเผาบ้านนะเว้ย ทั้งตอนก่อนหน้านี้ครึ่งชั่วโมง เนิบๆอยู่กับสองตัวละครเด็กน้อยสำรวจโลกกับกลุ่มแม่มดที่วันๆไม่ทำแล้วเอาแต่ดันพลังหนึ่งคน พลังหนึ่งพลังสองพลังทั้งหมดอะไรของมันก็ไม่รู้อะ ส่วนพี่น้องนี่ก็รักกันจริง ๆ หรือเปล่าก็ไม่รู้ อารมณ์แบบเหมือนเด็กน้อยชอบตีกันตลอดมีเรื่องเถียงกันตลอด เดี๋ยวก็รัก เดี๋ยวก็ตีกัน สรุปทั้งหมดทั้งมวลมันคือความน่าเบื่อและความน่ารำคาญครับ แถมด้วยความยาวที่แค่ 40 นาทีต่อตอน ตอนที่แม่มดตายมันก็เหมือนจะโดนตัดไปด้วยฮะไม่รู้ตายเพราะอะไร ซึ่งก็นั่นแหละครับทั้งหมดทั้งมวลของ Acolyte ใครที่คิดจะดูตอนนี้ผมถือว่าหวังดีมาบอกทุกคนนะครับ ว่าอย่าเสียเวลาเลย กลับไปดูแมนดาลอเรียนยังจะดูมีเป้าหมาย แล้วไม่ดูเสียเวลาเหมือนกับดูเรื่องนี้ แต่ถ้าคุณเป็นแฟนเดนตายที่ต้องดูให้ได้ หรือเพิ่งเห่อ Star Wars ใหม่ๆ และอยากดูก็ไม่ว่ากันครับ ผมห้ามไม่ได้ แต่ถ้าจะข้ามไปก็ไม่มีปัญหาเช่นเดียวกันครับ เพราะยังไงเรื่องนี้มันก็ไม่คาบเกี่ยวกับไทม์ไลน์ไหนอยู่แล้ว เอาหรือว่ามันทำมาทิ้งเล่นเฉยๆวะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าใครคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เต็มที่เลยฮะ ไม่ว่ากัน และถ้าใครชอบและอยากให้ผมทำคอนเทนต์แบบนี้อีก ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม RAKGUIDE ด้วยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ่นจนลิ้นพันแล้ว ไปแล้ว สวัสดีครับ